ค่ำแล้วนะครับ วันนี้ออกมา เดินเลาะเล่นในเมืองซำเหนือ ช่วงหัวค่ำของวันศุกร์แบบนี้ วันศุกร์จะมีขายหวยแบบนี้นะครับ วันศุกร์วันศุกร์ ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะที่เรามาถ่ายรูปมาตอนกลางวันนะครับ ตกเย็นมาก็ จะมีโต้รุ่ง คล้ายๆกับถนนคนเดิน มีอาหารมีอะไรขายเยอะแยะเลยนะครับ วิถีชีวิตของชาวซำเหนือ ในช่วงหัวค่ำ ตรงนี้จะเป็น แหล่ง เที่ยวยามเย็นนะครับ ยามค่ำ
พี่น้อง
วันนี้พระจันทร์สวย เรามาเดินเล่นกันนะครับ ร้านแรกร้านกระแล่มตักโบราณร้านไอศครีม ร้านไอติมปาท่องโก๋ ร้านนี้ขายเสื้อผ้า
เสียงหาย เสียงหายแต่หมู่บ้าน
ตรงนี้ขายขนมต่างๆมีลูกโป่งเด็กเล่นด้วย โซนฝั่งนี้จะเป็น ปิ้งย่าง
อ่าคำถามอะไรด้วย
หม่าล่า อะไรเยอะแยะเลย
ฮัลโหล เรื่องนักศึกษา
ของกินเยอะเลยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเลือกสักร้าน จะขายพวก
ก็ เรื่องว่าบ่ว่าวัยรุ่นเฮาสมัยนี้เนาะบ่ว่าเขามาโตอินโซเชียลหลายบ่
ลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นย่างของย่าง
ติดโทรศัพท์ติดโซเชียลหลายบ่
คล้ายๆสไตล์หม่าล่าของจีนนะครับ ตรงนี้ก็สวนสาธารณะที่เรามาเมื่อตอนกลางวันนะครับ มาอีกเรื่อยๆมีหลายร้านแต่ จะขายคล้ายๆกันนะครับ ร้านประจำที่เราเคยทานจะอยู่ ท้ายๆ ถ้าจำไม่ผิดชื่อร้านสามพี่น้องนะครับ ไข่ปิ้งไข่ลูก ไข่คน มาแล้วครับเจอแล้วครับร้านนี้ ได้อะไรบ้างแล้ว โอ้โห เยอะ
มีปิ้งกับจุ่ม
<laughs> เยอะเหลือเกินเลือกไม่ถูกเลือกก่อนเลย ใช่ไหม โอเคมีครกมีตำด้วยใช่ไหม เยอะมากครับ สุดท้ายเรามาเลือกร้านสุดท้ายเลยนะครับ มาเลือกอาหารกันก่อน